สวัสดีค่ะ คุณแม่น้องข้าวไทยชามเดนมาร์ก วันนี้วันศุกร์ ศุกร์สิบสาม ฝนตกนะคะ แต่ก็อยากจะมาป่าเห็ดอะ ไปรับน้องข้าวแล้วแหละ แล้วก็ให้มนุษย์พ่อมาส่งแป๊บหนึ่งค่ะ ครึ่งชั่วโมงก็ <laughs> โอเค พามาชมป่าเห็ด ได้เห็ดหรือเปล่าไม่ทราบค่ะ แต่ว่ามารับอากาศออกซิเจนบริสุทธิ์ ที่ป่าเห็ดดูมืดๆ แล้วก็แบบรีบๆนะคะ เพราะว่า ก็เย็นย่ำค่ำแล้วอ่ะ อยู่ไม่นานค่ะ คงมีคนมาเก็บไปเรียบร้อยแล้วแหละ แล้วก็เป็นป่าเห็ดเดิมที่คุณแม่น้องข้าวเคยมานั่นแหละ ไม่รู้จักป่าใหม่หรอกค่ะทุกคน มาอยู่แต่ที่เดิมๆอ่ะ เดินชมบรรยากาศไปกันค่ะ นี่ก็เห็ดนะคะ เห็ดที่เกิดเดือนตุลา เห็ดกินไม่ได้ หรือกินได้ก็ไม่ทราบไม่รู้จักค่ะ เห็ดสวยราชินีแห่งเห็ดก็เกิดแล้วจ้า นี่ กินไม่ได้นะคะ เห็ดตายเบื่อ มาเดินป่าเห็ดกลางร่มเด้อ มากับรองเท้าคู่เก่งนะคะ น้องไก่จ้ะ ผู้ใดสนใจรองเท้าไก่สั่งซื้อได้นะคะ เจอแล้วหนึ่งดอกแต่ไม่ใช่เห็ด ไม่ใช่เห็ดผึ้งค่ะ เอาให้ดูเนาะ นี่ค่ะ ไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับคุณแม่น้องข้าวไทยชามเดนมาร์ก มาดามเก็บเห็ดในช่วง มาเดินลุยป่าเห็ดนะคะ กลางจ้องจ้า <laughs> วันนี้ฝนตกก็ให้มนุษย์พ่อมาส่งแป๊บหนึ่งนะคะ อยากรู้ว่ามีเห็ดไหมค่ะ ขอเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงหลังจากไปรับน้องข้าวมาเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็สี่โมงเย็นเราก็ไม่ควรอยู่ป่าเห็ดนานค่ะ ป่าเดิมป่าที่เคยมาเก็บนะคะ ไปกันเลยจ้าว่าเราจะเจอเห็ดอะไรนะคะ ศุกร์สิบสามตุลาค่ะ เป็นกำลังใจให้กับเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้านบน แล้วก็กดทักทายใต้คลิป Subscribe เป็นกำลังใจกันยาวๆก็กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ตอนนี้เราก็ไปชมกันเลยว่ามีเห็ดอะไรบ้างค่ะ ตอนนี้เราก็เห็นหลังดำๆดำๆตรงนี้จ้า นี่ จริงๆก็มีคนมาเก็บไปแล้วนั่นน่ะ แต่ว่าเขามองไม่เห็นข้างๆกันเนี่ย หรือว่าเพิ่งเกิดมาก็ไม่รู้นี่ค่ะ นี่ เห็ดผึ้งหวานตะมุตะมินะคะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ เรารีบนะคะ เจออีกแล้วค่ะทุกคน นี่จ้า นี่ นี่ด้วย สองดอกนะคะ หัวหลุดไปเลย อันนี้ อ๋อ ไม่ใช่เห็ดผึ้งหวานนะคะ โอ้ยมองไม่ค่อยเห็นเลยค่ะยามนี้ ยามเย็นมองเห็นเห็ดยากมากเลยจ้า มองไม่ค่อยเห็นเห็ด มีคนเพิ่งมาเก็บไปเนาะ เพิ่งตัดขาสดๆไปเลยค่ะ อ๋อ นี่จ้า นี่เขาไม่เห็นนะคะทุกคน นี่ นี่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  สวยเลยนี่จ้ะ นี่ค่ะ สวยค่ะ สวย ดอกแรกสวยๆหวานๆเลยค่ะ ไปต่อค่ะ ก่อนไปต่อขอตัดรากเนาะ โอ้ย ทุกคนมัน มันมือเดียวมันไม่ถนัดเนาะ โอ้ย นี่จ้ะ เหลืองๆเราก็ไม่เอาเนาะ อื้อหือ ดอกแรกก็ถูกกินไปหน่อยนึงนะ อ๋อ นี่เจอแล้วจ้า เห็ดมันปู นี่ค่ะ นี่อีกนะคะ มาค่ะ พาทุกคนมาเก็บเห็ด อยู่ในป่าสน เห็ดมันปูค่ะ เก็บไม่สวย ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เราจะรีบเก็บค่ะ มันจะมืดแล้วอ่ะ มันจะเป็นเวลาที่เราห้ามอยู่ในป่าแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ในวันแดดดีอากาศดีนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ เป็นวันเริ่มใบไม้ร่วงแล้วค่ะ วันหยุดช่วงฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ของประเทศเดนมาร์กอยู่ที่อาทิตย์ที่ สี่สิบสอง นะคะ อยู่มาสิบปีก็ยังแบบในเรื่องอะไรอ่ะ ที่นี่เขาจะเวลาดูปฏิทินอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแบบ เขาจะนับเป็นอาทิตย์ซะมากกว่าน่ะ อาทิตย์ที่ สี่สิบสอง คือวันหยุดใบไม้ร่วง อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ก็จะเป็นวันหยุดหน้าร้อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังไม่เก่งในเรื่องจำสักเท่าไหร่ คือหมายความว่าอาทิตย์นี้มันตรงกับช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ค่อย ยังไม่ชินอ่ะ กี่ปีก็ไม่ชิน <laughs> สวย เก็บแล้วก็ยุ่มใส่ถุงเลยนะคะ เก็บจะจับใส่ถุงเลย จะไม่ได้เก็บกองให้ชมนะคะป่านี้เห็ดมันปูดำนี่พอจะมีค่ะ เห็ดผึ้งคงหมดแล้วแหละ ไม่เห็น ไม่เห็นเห็ดผึ้งนี่เห็ดอะไรน้อเนี่ยมีหนึ่งดอกตรงเนี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่ใช่เห็ดผึ้งนะคะ อ๋อเจอมันปูดำตรงนี้อีกนิดนึงค่ะนี่ เขาก็กำลังขึ้นอยู่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะคะ นี่ค่ะ มันปูดำค่ะ มันปูดำ อันนี้ก็มันปูดำ ผัดกะเพราอร่อยค่ะ โอ้ กลุ่มนี้ดำแล้ว เนี่ยค่ะ กลุ่มนี้มันปูดำจริงๆ ดำแล้วค่ะ ก็ไม่เอาแล้วเนาะ เอาไว้ให้เขาเป็นเชื้อเป็นสายพันธุ์ ต่อไป เนี่ยค่ะ เรียกว่าเก็บปุ๊บก็คือไปทำกับข้าวเลยเนาะ ไม่ต้องค้างไว้ มันก็จะไม่ดำ มันมีเป็นดำๆเยอะเลย อ่ะ ไปแล้ว มันมืดอ่ะ อากาศมันมืด นี่ เคยเจอเห็ดมันปู มันปูเหลืองด้วย เคยเจอ แต่ว่า ตอนนี้ไม่มี ไปแล้วค่ะ